สวัสดีค่ะ พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศฝนริน ต่อจากคลิปพาชมสวนนั่นเด้อค่ะ นี่บรรยากาศปลูกของอยู่ของกินพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีหลายค่ะ มีผลหมากรากไม้หลากหลายชนิด บรรยากาศก็ดีดีค่ะ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่เถียงนา นี่ สาวหม่องกะขี่มาฮอดหว่างหั้นละค่ะ นี่ ไป สิพาไปเก็บแตงค่ะ แตงเบิ่งไว้มื้อวานนี่ ไป ย่างผ่านไปนี่ละค่ะ บ่ทันได้กู้ผักเลยพี่น้อง มีหญ้า หญ้าท่วมผักบัวแดงเบิดแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวสิได้มากู้ไวๆ นี่ละค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ลงหัวแล้วนี่ เพิ่นลงหัวแล้วค่ะนี่ หัวก็บ่ใหญ่ดอกช่วงนี้ พอดีพองาม ต้นอ่อนคออ่อนแล้วค่ะ พอกู้แล้วค่ะ ไป แต่เก็บแตงก่อน ฮกฮกค่ะ ป่าแตง ป่าแตงรกรก ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินค่ะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ปลูกพอดูแลได้นะคะ แต่สาวหม่องบ่ได้ดูแลเด้อนี่ ปลูกถิ่มปักค้างไว้ให้เพิ่นซื่อๆ ปักค้างไว้เพิ่นก็ใหญ่เอง ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เด้อค่ะ ธรรมชาติอีหลี สุดๆ เลยค่ะ ธรรมชาตินี่ หมุนป่า หมุนป่าเก็บแตง แตงก็หน่วยขอดๆ แขดๆ หน่วยบ่ค่อยงามปานใด อึบ นี่ นี่ คราวเดียวได้ครึ่งตาแล้วแตง ปลูก 10 หลุมค่ะ ปลูกไว้ 10 หลุมแค่นั้นละ พอได้อยู่ได้กิน บักถั่วกำลังเป็นดอกพี่น้อง บ่ทันได้เป็นหน่วยดอก นี่กำลังเป็นดอก ดอกกำลังเพิ่นกำลังสิบาน โอ้ย หน่วยนี้บ่ได้เก็บไป แก่แล้วมั้งนี่ นี่แนมบ่เห็นค่ะนี่ หน่วยนี้เกือบบ่เห็น นี่ค่ะ หน่วยใหญ่หน่วยอ้วนแล้ว อยู่กับขี้ดินนี่แนมบ่ค่อยเห็นค่ะ ต้องเปิดเบิ่งดีๆ นี่ หน่วยใหญ่ เพิ่นแก่แล้วมันบ่แซ่บ มันส้มค่ะ เดี๋ยวเบิ่งบักบวบก่อนพี่น้องนี่ โอ้ เดี๋ยว แตงหน่วยหนึ่ง เหลือแตงอยู่ บักบวบก็พอเก็บไปได้เด้อค่ะ ส่ำนี้ เป็นบักบวบเหลี่ยมค่ะ บักบวบเหลี่ยมแนวยาว หน่วยงามดีตัวค่ะ พุ้นนะ ใส่กะต่าก็บ่บิด หน่วยยาวกว่ากะต่าค่ะ เก็บไปฝากพี่ฝากน้องก่อน บ่ได้ขายดอกเด้อค่ะ เก็บไปฝากเพิ่นกิน มีแต่พี่แต่น้องค่ะ เก็บไปฝาก โอ้ย หน่วยนี่ใหญ่แล้วค่ะ แหมบ่เห็น ปุ๊บ โอ้ มันคาหยังพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เอากรรไกร เอาหัวเข่าเหน็ก หัวเข่าเหน็กเอาเด้อพี่น้อง มันบ่ขาดกะ โอ้ เก็บบวบทุลักทุเล นี่ หลายหน่วยอยู่นี่ค่ะ เอ้า เพิ่นแก่ไวแท้หือ เพิ่นแก่ไวไว นี่ หน่วยใหญ่ไวอีหลีค่ะ โอ้ย หล่นไปพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย หล่นไปเลิกๆ พุ้นนะ สาวหม่องสิเดเอาถึงบ่นอ สิเดลงไปเอา หน่วยนี่ก็แก่อีกแล้วเด้ค่ะนี่ พุ้นนะ โอ้ย มันหักค่ะพี่น้อง มันสอสอสอได้หน่วยเพิ่นน่ะ ผัดหวานคัก หวานอีหลีบักบวบอันนี้ ต้มก็หวานแซ่บค่ะ ต้มหวานแซ่บคัก ป๊าด โอ้ย แก่ไว ถ้าบ่เก็บไปเพิ่นก็แก่ค่ะ กินบ่ทัน โดยเฉพาะไปนึ่งเด้อค่ะ เอาไปนึ่ง เอาไปต้มกินแซ่บคัก ผัดใส่ไข่ก็แฮ่งแซ่บ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ บวบผัดใส่ไข่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หักบ่แล้วมันสอหลาย สอคักอีหลี พุ้นนะ สอคัก พุ้นนะ ถ้าหน่วยแก่นี่ขวนเพิ่นสิเหนียว มาเก็บบักบวบกับสาวหม่องเด้อ นี่ เอาไปแกง เอาก็ได้ เอาไปเฮ็ด แล้วแต่เฮาถนัดเฮ็ดเมนูใดค่ะ ไปขั่วใส่กบ นี่ค่ะ ป๊าด กะต่าหน่อย บักบวบเต็มพอรอเลยค่ะ พุ้นน่ะ ยังจะมีอีกอยู่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ โอ้ย หลาย เก็บบ่ทันค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิหมุนไปเอาฝั่งพุ้นก่อน เดี๋ยวลัดเลาะไปเอาฝั่งพุ้นก่อนพี่น้อง ถ้าบ่เก็บเพิ่นก็สิแก่ถิ่มไป นี่ นี่ ถ้าบ่เก็บเพิ่นก็สิแก่ หน่วยใหญ่แล้วก็แก่เลยค่ะ ไป กลับไปฝั่งเก่าบัดนี้ นี่ นำหมู่นี้เพิ่นก็สิแก่อีกเด้ นี่ กำลังเป็นหน่วยเต็มเลยค่ะ เอ้า ได้จะหิ้วไปได้ฮะนี่ หอบไปเด้นี่ หอบไป อึบ พุ้นนะ หลายคัก อยู่กับดินก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาของมาใส่ต่างหาก สาวหม่องก็เดี๋ยวตั้งกะต่าไว้นี่ก่อน ต้องเอาของมาใส่เพิ่นต่างหาก จั่งซั้นเอาไปบ่ได้ นี่ค่ะ บวบใหญ่ไว มาบวบใหญ่ไว เก็บส่ำนี้ละค่ะ ถ้าบ่เก็บมันก็แก่ถิ่ม นี่ กับดินก็มีนี่ หน่วยพี้ค่ะ โอ้ ปึ๊บ โอ้ย กล้องกะถ่ายผิดถ่ายถืก ขออภัยนี่เด้อพี่น้อง คาแต่หักบักบวบก็บ่ได้หันตอนหักให้พี่น้องเบิ่ง ปึ๊บ นี่ อยู่กับดิน นี่ อีกหน่วยหนึ่งค่ะ เพิ่นใหญ่ไว บักบวบสายพันธุ์นี่ค่ะ ถ้าเพิ่นได้ใหญ่แล้วเพิ่นใหญ่ไว ทันกิน คือทันกินทันขาย วันทอเว้าง่ายๆ ถ้าจะปลูกขายนะพี่น้อง พุ้นนะ โอนโตนเอ็นเตน อ่อนซ้อนบักบวบบ่ค่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยยาว โอ้ย หักจ่อยค่ะ เพิ่นสอค่ะ หน่วยเพิ่นคาอันนั้นอันนี้หลายบ่อน เอาไปต้มคือเก่าละค่ะ สาวหม่องเอาไปต้มให้แม่กิน แม่สาวหม่องเพิ่นมัก ต้มหวานสาวหม่องก็มักคือกัน โอ้ย หน่วยนี้เกือบบ่เห็น เกือบจะแก่แล้วเด้เนี่ย ถ้าหน่วยใดอยู่กับขี้ดิน หน่วยเพิ่นสิบ่เหยียดดอกพี่น้อง มันต้องเฮ็ดคางสูงๆ เฮ็ดคางให้สูงๆ แล้วเพิ่นก็จะเป็นหน่วยห้อยลงมายาวๆเลยค่ะ นี่บวบ กะคลิปนี้ก็พามาเก็บบักบวบส่ำนี้ละพี่น้อง มาท่งมาท่าเนาะค่ะ มาเลาะชมสวนนำกัน กะเก็บบักบวบให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนา นี่ค่ะ บรรยากาศจังซี่ค่ะ ว่าหันฝนรินมา เดี๋ยวนี้หยุดแล้วล่ะค่ะ น้ำก็ทันได้เต็มสาเต็มสางดอกพี่น้อง กะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ